สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันกับสื่อการเรียนรู้เรื่อง เกษตรดีมีคุณค่า อาหารโรงเรียนปลอดภัย เด็กไทยโตไวสุขใจได้กิน จากโครงการระบบอาหารชุมชนในสถานศึกษาเพื่อสุขภาวะที่ดี Green Food for Good Life โดยความร่วมมือระหว่างมูลนิธิสร้างเสริมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ และคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ให้เสียงบรรยายโดย ดิฉัน นางสาวปวรณากวดนอก นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูชั้นปีที่สี่ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เมื่อเราพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ อาหารเป็นของกินที่ค้ำจุนชีวิต โดยเฉพาะเด็กๆ ที่ต้องการสารอาหารเพื่อการเจริญเติบโต และช่วยให้มีสุขภาพดี ไม่เป็นโรค อาหารกลางวันจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเด็กๆต้องกินตลอดสัปดาห์ และอาหารกลางวันก็จึงต้องจัดให้เหมาะสม ให้ได้ทั้งปริมาณและคุณค่าทางโภชนาการนะคะ ในวันนี้ครูก็จะมาเล่าที่มาของอาหารกลางวันของโรงเรียน กว่าจะได้อาหารที่ดีมีคุณค่า มันมาจากที่ไหน แล้วกว่ามันจะมาเป็นอาหารให้เด็กๆกิน มันมีที่มาอย่างไร แต่ละขั้นตอนก็มีคุณค่าทางอาหาร และยังมีความปลอดภัยอีกด้วยนะคะ นี่ก็คือไร่ข้าวของลุงอาสาที่อยู่ใกล้กับโรงเรียน ลุงปลูกข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง ข้าวของลุงอาสายังได้รับการรับรองการเกษตรดีที่เหมาะสมด้วยนะคะ ข้าวจึงปลอดภัยเพราะมีการตรวจข้าวทุกปี โรงเรียนของเราก็ซื้อข้าวจากไร่ลุงอาสาทุกปี เพราะมีราคาที่ไม่แพง และที่สำคัญ ข้าวของลุงก็ยังมีคุณภาพ เมื่อนำมาหุงแล้วยังมีความหอมและอ่อนนุ่ม และต่อมาก็เป็นสวนผักของป้าใจดีนั่นเองค่ะ ป้าใจดีปลูกผักที่ผสมผสานและมีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นชะอม กะหล่ำปี ผักกาดขาว คะน้า ผักบุ้ง และสลัดผักพันธุ์ต่างๆค่ะ สวนของป้าอยู่ติดเชิงเขามีคลองน้ำไหลผ่าน ผักที่ป้าปลูกก็ล้วนเป็นแต่ผักอินทรีย์ ไม่ใช้สารเคมีด้วยนะคะ ผักสดของป้าก็ส่งให้กับโรงเรียนเราสัปดาห์ละสามวันค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นสวนกล้วยของพี่สุขใจ สวนกล้วยนี้เป็นสวนที่มีขนาดใหญ่ โดยมีพื้นที่สิบไร่ มีกล้วยน้ำว้าที่มีกลิ่นหอม พี่สุขใจก็ได้ส่งกล้วยมาให้โรงเรียนทำอาหารกลางวัน และทางโรงเรียนก็ยังได้นำกล้วยของพี่สุขใจมาแปรรูปให้เรากิน ไม่ว่าจะเป็นกล้วยบวชชี เค้กกล้วยหอม เพราะว่ากล้วยมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เช่น มีวิตามิน เอ ช่วยในการบำรุงสายตา มีโพแทสเซียม ช่วยในการสื่อประสาท และกล้วยก็ยังช่วยแก้ท้องผูกด้วยนะคะ แล้วนักเรียนเคยมีใครไปตลาดสดในชุมชนของเราบ้างคะ ตลาดแห่งนี้รับผลผลิตจากคนในชุมชน ไม่ว่าจะเป็น ข้าว ผัก หรือผลไม้ต่างๆ ผลผลิตทางการเกษตรนี้ในทุกๆเดือนก็จะมีพี่เกษตรอาสามาทำการตรวจสอบสารเคมีตกค้าง และรายงานข้อมูลให้กับคนในตลาดและทางโรงเรียนอีกด้วยค่ะ แล้ววัตถุดิบอาหารที่เข้ามาในโรงเรียนของพวกเราจึงมีความสดสะอาดและยังปลอดภัยด้วยนะคะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าในโรงเรียนของเราก็ยังมีสวนผักที่ปลอดภัย ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างพี่มัธยมกับครูที่ช่วยกันปลูกนั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถลดค่าใช้จ่ายอาหารกลางวันได้ และยังมีความปลอดภัยจากสารเคมีด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าโรงเรียนของเราก็มีอาหารที่ดี มีประโยชน์ แถมยังประหยัดและปลอดภัยอีกด้วย ต่อไปเรามาดูตัวอย่างอาหารกลางวันที่เด็กๆควรจะได้รับในหนึ่งมื้อต่อวันกันเลยค่ะ อาหารกลางวันของเรานั้นก็ถือว่าเป็นอาหารที่ดีกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ นมโรงเรียน เพราะนมโรงเรียนเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เหมาะสมสำหรับทุกวัย มีโปรตีนคุณภาพดี และมีปริมาณแคลเซียมสำหรับการเจริญเติบโตในวัยของเรา เป็นช่วงที่ร่างกายกำลังเจริญเติบโต การดื่มนมนั้นจะช่วยสร้างกระดูกที่มีผลต่อการพัฒนาการด้านความสูง และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย จึงช่วยให้ผู้ที่ดื่มนม เป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตามไปด้วยค่ะ เพราะอาหารเป็นรากฐานของการเจริญเติบโต ดังนั้นทางโรงเรียนจึงให้ความสำคัญกับการจัดการอาหารกลางวันในโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ เป็นการยกระดับมื้อคุณภาพของเด็กๆ ที่ควรจะได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนให้เหมาะสมในแต่ละช่วงวัย และสุดท้ายนี้ครูก็อยากจะฝากในเรื่องของการออกกำลังกาย ควบคู่ไปกับการทานอาหารให้ครบห้าหมู่ เพื่อทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีจิตใจที่แจ่มใส ผ่อนคลาย ไม่เครียด และยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ ในวันนี้ครูก็มีเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
โรงเรียนแสนสุข สนุกสุขสันต์ อยากมาโรงเรียนทุกวัน มาเจอเพื่อนเพื่อนดีจัง happy ทุกวัน มีความสุขดี สวัส